ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดตลูกกระต่ายน้อยนะครับ อยู่ข้างในนะครับนี่ครับ ก็อายุประมาณเกือบ2 สัปดาห์แล้วนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกกระต่ายแล้วก็มีลูกห่านนะครับ ลูกห่านอยู่ข้างในนะครับ ผมย้ายมาแล้วนะครับ ก็แบ่งไปบางส่วนนะครับโอ้โหตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมลูกกระต่ายน้อยครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ มาชมลูกกระต่ายน้อยนะครับโตไวมากเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับ ตานี่เขาลืมตาแล้วนะครับ ดูครับโหแข็งแรงมากครับ ก็มีทั้งหมด6ตัวนะครับ คอกนี้ครับ ก็จะเป็นสีหลากหลายสีครับ สีขาวสีเทานะครับ สีขาวสีเทาสีดำนะครับ นี่ น่ารักมากเลยครับ นี่ครับ ก็เรื่องเป็นเพศนี่เรายังไม่ทราบเพศนะครับ ว่าเขา เป็นเพศผู้เพศเมียกี่ตัวยังไงนะครับ มันยังเล็กอยู่นะครับยังดูไม่ออกนะครับ สีดำก็มีครับนี่ครับ สีดำก็ดูหน้าดุดีครับ นี่ครับตายน้อยครับ เต็มมือแล้วนะครับนะครับ <laughs> ยังไม่ถึงน่าจะเกือบ2 สัปดาห์นะครับ เกือบ2 สัปดาห์ ยังไม่ถึง2 สัปดาห์ดี โตไวจริงๆครับกระต่ายอย่างวันก่อนตอนออกมาใหม่ๆครับ ที่เรามาถ่ายคลิปยังเป็นตัวแดงๆเล็กๆเหมือนหนูน้อยเลยครับ นี่เป็นแม่เขาครับ ตอนนี้ก็เราก็มีอาหารเสริมให้นะครับ มีพวกหญ้าทิโมธีนะครับ แล้วก็เป็นอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็มี เป็นผลไม้อัดเม็ดนะครับ แล้วก็ เป็น อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> มีอีกซองนึงผมลืมชื่อไปแล้วนะครับ นี่ขามันร่วงไปข้างล่างได้นะครับ <laughs> รูนี่คือขาเขาลงไปได้นะครับ เรามาชมแก๊งเด็กพวกนี้บ้างนะครับ ก็เริ่มโตขึ้นนะครับ มันจะมีอยู่ข้างนอกอีกประมาณ 2-3 ตัวนะครับ ที่มันแอบออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับ เดี๋ยวพี่เต่าของเราก็เริ่มหิวนะครับดูครับ เริ่มหิวเต่านี่ ถ้าจะให้กินนี่ต้องให้กระต่ายมันกินอิ่มก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นกระต่ายมันแย่งเต่ากินหมดนะครับ มันจะอันนี้ครับ ก็คือเขาเรียกว่ากินไม่ทันกระต่ายนั่นเองนะครับ อยู่นี้ก็มีครับนี่ครับแอบอยู่นี่ครับ หนึ่งตัวครับน้องดำของเรานอนข้างบน แล้วก็นี่เป็นโปลิสนะครับ กระต่ายโปลิส อยู่นี่ครับ2 ตัวครับ ตัวเมียครับ ตัวเมียทั้งคู่ครับ ก็เดี๋ยว วันนั้นเราจับตัวนี้นะครับ เข้ามาให้ไอตัวผู้เนี่ยผสมนะครับแต่ ไม่ทราบว่ามันผสมติดหรือเปล่านะครับ นี่ครับมาดูเด็กๆไลออนเฮดนะครับ ตอนนี้เขากินอาหารเสร็จแล้วที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กินอิ่มแล้วครับ เฮ้ย ตัวนี้เหมือนมันจะ กัดเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้ก็คือพ่อพันธุ์ของ โปลิสนะครับพ่อพันธุ์โปลิสก็พร้อมผสมเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับไลออนเฮดของเรานะครับ กระต่ายนี่กินทั้งวันนะครับ หิวก็กินนะครับดูครับ มาแล้วมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปหาผักมาให้พี่เต่าของเราก่อนนะครับพี่เต่าของเรา น่าจะเริ่มหิวแล้วครับนี่เข้ามาแอบในนี่แล้ว พามาชมกระต่ายกันอีกรอบนึงนะครับเป็นกระต่ายน้อยของเรานะครับดูครับ ก็ตอนนี้ผมก็เห็นเขาเริ่มที่จะหัดกินหญ้านะครับแต่ความจริงแล้วเขาก็น่าจะกินยังกินไม่ได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าน่าจะแทะๆเล็มๆเล่นนะครับเนี่ย ครับวันนี้ผมก็พามาอัปเดตน้องกระต่ายน้อยนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตฟาร์มหลังจากที่ โดนพายุฝนนะครับ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับว่า เด็กๆยังอยู่ดีไหมนะครับพรุ่งนี้นะครับ มันไม่โฟกัสครับ นี่ครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม